ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำในวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด เดือนที่ สิบสอง ในหัวข้อเรื่อง พระวิญญาณแห่งสติปัญญาสำหรับการเปิดเผยสำแดง ข้าพเจ้าอธิษฐานว่า ขอพระเจ้าของพระเยซูคริสต์ องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา คือพระบิดาผู้ทรงพระสิริ ทรงให้ท่านทั้งหลายมีจิตใจที่ประกอบไปด้วยปัญญาและการสำแดง เพื่อท่านจะรู้จักพระองค์ ขอให้ตาใจของท่านสว่างขึ้น เพื่อจะได้รู้ว่าพระองค์ประทานความหวังอะไรแก่ท่าน ในการทรงเรียกพวกท่านนั้น และรู้ว่ามรดกที่มีศักดิ์ศรีของพระองค์สำหรับพวกธรรมิกชนนั้น สมบูรณ์เพียงไร เอเฟซัสบทที่หนึ่งข้อที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด พี่น้องคะ ส่วนที่ขีดเส้นใต้ในพระคัมภีร์ตอนเริ่มต้นของเรา ดูเหมือนจะสนับสนุนว่า อัครทูตเปาโลกำลังอ้างถึงสองสิ่งที่แตกต่างกัน นั่นคือวิญญาณแห่งปัญญา และวิญญาณของการสำแดง แต่ไม่ใช่ แต่เขากำลังจัดการกับสิ่งเดียวกัน นั่นคือวิญญาณแห่งปัญญา ที่นำการเปิดเผยสำแดงมาให้คุณ การเปิดเผยสิ่งที่ล้ำลึก อโพคาลุปซิส ภาษากรีก วิญญาณแห่งปัญญา หมายถึงการดำเนินงานของพระวิญญาณของพระเจ้าในสติปัญญา พระวิญญาณของพระเจ้าสำแดงพระองค์ในสติปัญญา การใช้คำว่าและในสำนวนนั้นจำเป็นต้องถูกเข้าใจให้ถูกต้อง ในภาษากรีกคำว่าและ แปลได้ว่า ใน ด้วย หรือเพื่อด้วย ดังนั้นการแปลที่ดีกว่าสำนวนนั้นคือ วิญญาณแห่งปัญญาในการเปิดเผยสำแดง หรือวิญญาณแห่งปัญญาเพื่อการเปิดเผยสำแดง ในความรู้ที่แน่นอนของพระเจ้า ในฉบับ Amplified Classic แปลว่า เพราะว่าข้าพเจ้าอธิษฐานต่อพระเจ้าของพระเยซูคริสต์เจ้าของเรา พระบิดาผู้ทรงพระสิริ ให้ท่านทั้งหลายมีวิญญาณแห่งสติปัญญา และการเปิดเผยสำแดงของความเข้าใจในความล้ำลึกและความลับ ในความรู้ที่ลึกซึ้งและสนิทสนมของพระองค์ นี่คือพันธกิจของพระวิญญาณแห่งปัญญาในชีวิตของคุณ นั่นคือพระองค์จะทรงนำการเปิดเผยสำแดงให้แก่คุณ ข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับความล้ำลึกและความลับ ประการที่สอง พระองค์ทรงนำแสงสว่างมาให้แก่คุณ โฟติโซ กรีก พระองค์ทรงทำให้เส้นทางของคุณเต็มไปด้วยแสงสว่าง พระองค์ทรงส่องสว่างจิตใจของคุณ ด้วยความเฉลียวฉลาดและความเข้าใจอันกว้างขวาง ประการที่สาม พระองค์ทรงนำคำแนะนำและการชี้นำมาให้แก่คุณ เพื่อที่ชีวิตจะหยุดเป็นความล้ำลึกสำหรับคุณ พี่น้องจงตระหนักเสมอว่า คุณเปี่ยมด้วยพระวิญญาณของพระเจ้าในปัญญาและความเข้าใจฝ่ายวิญญาณ ดังนั้นคุณจึงรู้และแยกแยะถึงน้ำพระทัยของพระองค์ได้ จงเป่าประกาศบ่อยๆว่า ฉันมีความเข้าใจในความล้ำลึกและความลับต่างๆ ฉันทำหน้าที่ด้วยความเป็นเลิศในระดับสูงสุด และเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระเจ้าที่สมบูรณ์แบบ เพราะว่าฉันเปี่ยมไปด้วยพระวิญญาณแห่งปัญญา สำหรับการเปิดเผยสำแดงในความรู้ที่ลึกซึ้ง และใกล้ชิดของพระคริสต์ ฮาเลลูยา ให้เรากล่าวคำอธิษฐานร่วมกันนะคะ ฉันเปี่ยมไปด้วยพระวิญญาณแห่งปัญญา เพื่อการเปิดเผยสำแดง ฉันมีความเข้าใจในความล้ำลึกและความลับ ฉันทำหน้าที่ในระดับสูงสุดของความเป็นเลิศ และเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระเจ้าที่สมบูรณ์แบบ เพราะว่าฉันเต็มไปด้วยความรู้ที่ลึกซึ้ง และใกล้ชิดของพระคริสต์ ในปัญญาและความเข้าใจฝ่ายวิญญาณทั้งหมด เอเมน
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ไอ ดี ไลน์ หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ พี เอ เอฟ พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์